ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนอยู่กับแพรนะคะที่ช่อง onlyhalf ค่ะ วันนี้แพรจะมาสอนเพื่อนทุกคนนะคะเล่นเพลงริมหาดทรายนะคะ ก็บอกเลยว่าเพลงนี้นะคะไม่มีคอร์ดทาบเลย แล้วก็เล่นไม่ยากเลยนะคะงั้นไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับเพลงนี้นะคะ ใครที่เล่นคีย์ปกตินะคะ ไม่ต้องหนีบคาโป้เลยนะคะ ส่วนแพรนะคะจะหนีบคาโป้ไปไว้ที่เฟส C เลยค่ะ เดี๋ยวเล่นให้ดูคร่าวๆก่อนละกันว่าประมาณไหนเนาะนั่งชิลอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาข้อความไปถึงเธอผ่านไลน์ แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นคร่าวๆนะคะมันก็จะประมาณนี้เนาะหลักๆเพลงนี้แพรก็จะสอนเป็นแนวดึงตบนะคะซึ่งแบ่งย่อยๆออกมาเป็นประมาณ3แบบด้วยกันเนาะงั้นลองไปสอนที่แบบแรกกันเลยดีกว่าค่ะก็แบบแรกนะคะเป็นแบบที่แพร recommend นะคะแบบแนะนำว่าแบบสามารถเล่นได้ทั้งเพลงเลยอะไรแบบนี้ถ้าใครแบบไม่อยากเล่น pattern อื่นแล้วนะคะก็วิธีการเล่นนะคะมันก็จะประมาณนี้เนาะนั่งชิลอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงา คร่าวๆมันก็จะประมาณนี้นะคะซึ่งวิธีการเล่นก็คือ มันก็คือ เบสดึงตบดึงดึงตบดึงเบสดึงตบดึงดึงตบดึง สำหรับสายเบสนะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยดึงสายสีฟ้าเลยส่วนดึงวงเล็บ3นะคะก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยดึงทั้งหมด3สายนะคะก็จะเป็น3สายล่างที่เป็นไล่สีเนาะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการคร่าวๆนะคะสำหรับวิธีการดึงสายเนาะโอเค pattern นี้นะคะงั้นลองไปฝึกเล่นแล้วกันเนาะสัก AM7 D7 G major 7 แล้วก็ EM7 นะคะงั้นลองสักรอบแล้วกันเนาะโอเค 1 2 3ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ pattern แรกเนาะงั้นลองไปที่ pattern 2กันเลยนะคะ pattern 2ก็จะมีความที่ง่ายมากๆเลยนะคะแต่แพรจะมาใช้ในท่อนแบบท่อนแรกๆเนาะที่แบบ feel ไม่ได้แบบเยอะขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวจะเล่นให้ดูก่อนแล้วกันเธอช่างเหมือนจะเป็นดอกกุหลาบเวลาเดินผ่านเหมือนจะกันดอกไม้เพลอแป๊บเดียวเธอก็ปล่อยมือจากทำเอาตัวยืนสั่นใเธอพอนึกออกไหม คร่าวๆนะคะ วิธีการ pattern 2ก็จะประมาณนี้เนาะซึ่งบอกเลยว่าไม่ยากนะคะ ก็วิธีการเล่นเนาะก็คือดึงตบดึง ดึงตบดึง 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 อันนี้นะคะทุกดึงของอันนี้เลยก็จะเป็นดึงทั้งหมด4สายนะคะ ก็จะมีสายเบสนะคะที่เป็นสายสีฟ้าแล้วก็3สายไล่สีนะคะโอเค ต่อไปนะคะจะเป็น pattern ที่3นะคะ ซึ่งเป็น pattern สุดท้ายที่จะมาสอนนะคะ ซึ่ง pattern นี้แพรก็จะเอาไว้ใช้เล่นท่อนตอนยอนตาตอนยอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเล่นให้ดูคร่าวๆกันแล้วกันว่าประมาณไหนเนาะตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน วิธีการเล่นแบบนี้นะคะก็คือปาดดึงตบดึง ปาดดึงตบดึง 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 สำหรับอันนี้มันก็จะมี feel ที่แปลกขึ้นมานิดนึงนะคะสำหรับปาดนะคะเพื่อนๆก็สามารถปาดจากสายในลงมาเลยก็ได้นะคะแต่ปกติแล้วแพรจะปาดแบบประมาณสาย5สาย4ลงมานะคะจะไม่ค่อยปาดสาย6เท่าไหร่เนาะส่วนวิธีการดึงนะคะดึงอันนี้จะเป็นดึงวงเล็บ1 and 2นะคะก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยดึงเฉพาะสาย1กับสาย2เท่านั้นนะคะในการดึงพร้อมๆกันเลยเนาะส่วนดึงอันสุดท้ายนะคะอันนี้มันก็จะแปลกออกมาอีกนิดนึงก็คือจะเป็นดึงที่มีสายเบสนะคะแล้วก็1 and 2นั่นเองนะคะก็คือหมายความว่าให้เพื่อนๆเนี่ยดึงสายเบสนะคะแล้วก็สาย1 and 2รวมกันเป็น3สายนะคะสำหรับวิธีการดึงแบบนี้นะคะแพรก็จะดึงที่แบบว่าใช้แค่3นิ้วในการจับดึงที่มีสายเบสแล้วก็สาย1กับสาย2นะคะซึ่งก็จะใช้แค่3นิ้วนี้เลยในการดึงนะคะมันก็จะแบบ ดึงอย่างนี้ออกมาเลยอะไรแบบนี้เนาะมันก็จะง่ายกว่าอย่างเช่นแบบดึง ดึง ดึง อะไรแบบนี้นะคะ โอเคงั้นลองไปเล่นทั้งเพลงกันเลยดีกว่านะคะก็จะพยายามไปให้ช้าที่สุดเนาะซึ่งถ้าใครตามไม่ทันนะคะก็อย่าลืมกดลด speed ได้เลยนะคะไปที่ 0.75 หรือว่า 0.5 เนาะแล้วก็เข้ามาเหตุตรงนี้ว่าแพรนะคะอาจจะไม่ได้เล่นตรงตาม pattern 100% นะคะซึ่งถ้าใครนะคะอยากเล่นตามแพรเนาะสามารถดูได้ที่ทางด้านนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เนาะก็เดี๋ยวแพรนะคะจะพาเพื่อนๆเล่นเนาะตั้งแต่ท่อนแรกนะคะไปจนจบท่อนหลังท่อนฮุกก็คือท่อนตาตอนยอนอีกท่อนหนึ่งเนาะโอเคประมาณนี้เลยนะคะงั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ1 2 3นั่งชิลอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาข้อความไปถึงจะผ่านไลน์ แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้น เมื่อไรจะส่งมาหาเธอช่างเหมือนเธอเป็นดอกกุหลาบตอนเวลาเดินผ่านเหมือนจะกันดอกไม้เพลอแป๊บเดียวเธอก็ปล่อยมือจับทำมาตัวยืนสั่นเธอพอนึกออกไหมผมยังสงสัยว่าทำไมโลกใบนี้ยังไม่น่ารักเท่าเธอไม่น่ารักเลยสักนิด มีคำถามก่อนที่ผมนั้นจะไปนะ I wanna kiss นั่งชิลอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มแล้วจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงาข้อความไปถึงเธอผ่านไลน์ แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นเมื่อไรจะส่งมาหาตอนย้อน ตอนย้อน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  เออ เออเอยแล้วส่งมาหากันหน่อยบ้างนะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเพลงริมหาดทรายนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้แพรสอนเพลงอะไรนะคะ หรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนาะก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะงั้นวันนี้แพรไปละค่ะ บ๊ายบาย
Kimi No Toriko になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。